โอ้จะบอกว่ามาส่องเห็ดตรงนี้นะคะ ใบเห็ดสีเดียวกันกับ ใบไม้เลยนะคะ แล้วมันแอบอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ แอบอยู่ใต้ใบไม้สีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็ดนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกือบจะเหยียบแล้วเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมคะ นี่ เกือบจะเหยียบแล้ว เราก็ว่าอะไรวะ เป็นดอกๆ เปิด ใบไม้ขึ้นมานี่เห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย ว่าแล้วว่าทำไมรอบที่แล้วมาแล้วมันไม่ไม่ค่อยเจอเห็ด <laughs> ใบไม้มันทับ เนี่ยค่ะ ใบไม้มันทับ ดอกเขาก็สวยนะ อันนี้เอา เอาไปแช่แข็งเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะ แต่ยายฉิมจะใช้แบบไม่ลวกนะคะ แช่แข็งแบบสดๆแบบนี้เลย เวลาเราเอามาทำกับข้าว ละลายทำกับข้าวมันจะรสชาติเหมือนเห็ดสดนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปลวกก่อนมันรสชาติมันก็จะเปลี่ยนนิดนึง หรือว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ ถามว่าเยอะไหม เยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ค่อยๆเปิดใบไม้ก่อน ค่อยๆเปิดใบไม้พี่น้อง มันอยู่ใต้ใบไม้ อื้อ ข่อยกำลังงึดหลาย ดูสิ เนี่ย ดอก ดอกเห็ดเนี่ยสีเดียวกับใบไม้เลย แล้วใครจะไปมองเห็นเนาะ แดดก็ไม่มีตามเคยนะคะ ช่วงเนี่ยค่ะ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย แดดเขาจะไม่มีเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง มาเปิดเอาจั่งซี้ บ่แม่นน้อยๆเด้หม้องนี่ เป็นเวิ้งเลยจ้ะ เวิ้งบักใหญ่เลย พู้นน่ะ มันอยู่นำจั่งซั้น มันอยู่นำจั่งซั้นพี่น้อง เนาะ ยายฉิมก็อาจจะถ่ายบ่ค่อยแบบ กล้องบ่ค่อยชัด ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ด้วยความที่แบบว่า มันสะออนเห็ดเนาะ โอ๊ย น่ะเห็นบ่ อุ๊ย นั่นเห็นบ่ เหยียบแล้ว <laughs> อุ้ย นั่นเห็นบ่ เหยียบเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆสวยๆอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะเลยทุกคน อืม แต่ว่าเห็ดช่วงนี้มันกรอบพี่น้อง เห็ดมันกรอบ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยดอกเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ ใช่หมดเลย ยายฉิมก็จะพยายามเปิดหานะ จะไม่เดินละ เพราะเดินไม่ได้นะคะ เดินนี่เหยียบเห็ดเลย เดินนี่เหยียบเห็ดทันที เพราะเห็ดมันอยู่ใต้ใบไม้ เยอะมากๆนะคะ กะว่าวันนี้จะเอาสักถังหนึ่ง จะเอาไปทำแหนม เนาะ แต่มันน่าจะได้เยอะกว่าถังหนึ่งอยู่แหละ เนี่ยค่ะ หยุมเทละสามดอกสี่ดอก หาลังหม่องมันขึ้นเป็นกอเนาะ หาลังหม่องมันขึ้นเป็นกอ เนี่ยมันอยู่ใต้หญ้าเงี้ย เราเสียดายเราก็เก็บหมดนะคะ เห็ดอันนี้เห็ดรอบสุดท้ายของปีนะคะ เป็นเห็ดชนิดสุดท้ายของปีละ ซุปปิโล เขาเรียกซุปปิโลวะเวโรตาสกันตาเลนนะคะ หรือทั่วไปก็จะเรียกเห็ดแตรขาส้มเนาะ ถ้าไม่ส่องเนี่ยก็คือมองไม่เห็น อันที่ไหนที่เราเก็บได้เราก็จะวางเท้าลงไปได้แล้ว <laughs> จะไม่เหยียบเห็ดแล้ว <laughs> อันไหนที่มันเน่าๆเละๆแบบนี้ก็ก็เอาได้ถ้าคนอยากเอานะ แต่แต่ทีนี้ของเราไม่เอา เพราะว่า เออเรามีดอกสวยๆเยอะ ก็คือถ้าเอาดอกแบบเมื่อกี้อะที่มันที่มันเริ่มดำๆแบบนั้นแล้วเราเอาก็เอาไปเราเอาไปต้มเลยนะคะ เอาไปลวกเลย ก็ต้องทำให้มันสุกนะคะ ต้องทำให้มันสุก แต่ถ้าสำหรับดอกที่ยังสวยๆอยู่อย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปทำให้มันสุกหรอก เราเอาแช่แข็งแบบดอกสดๆเลย ไม่ใช่ว่ามันมันไม่เยอะนะทุกคนเห็นบ่ บอกทั้งไทยทั้งลาวเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเว้าไทยบ่ถ่อง ไปบ่รอด ไปบ่รอด ขออนุญาตใส่เสียงในฟิล์ม ใช้เสียงในพิมพ์ภาษาดั้งเดิมของเรานี่แหละเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกเขายังสวยอยู่เนาะ ชวนเพื่อนมาชวนเพื่อนมาแล้วเขาแบบไม่ตอบรับเราก็เลยมาคนเดียว คือการที่ว่าเราจะรอคนเขามาด้วยเนี่ย มันเสียเวลานะ บางทีตื่นมาบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว แดดไม่มีอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้อากาศมัน เอ่อเขาเรียกอะไร พระอาทิตย์มันตกไว สี่ห้าโมงเย็นนี่ก็มืดแล้วไง เราจะรอเพื่อนไม่ได้นะคะ ส่ง message ถามโพสเสร็จปุ๊บ ครึ่งชั่วโมงไม่ตอบ message ไม่ตอบคอมเมนต์มาเราก็ออกแล้วนะคะ ไม่มีการรอ นี่เห็นไหม ดอกที่เขาขึ้นใหม่ๆสวยๆก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวยายชิมขออนุญาตเปิดก่อนนะ เราก็จะเอาไปทำความสะอาดอีกทีนึง ก็หมายถึงว่าเอาไปเลือกดอกที่ว่ามันสวยๆสดๆเนี่ย เราก็อาจจะลงขายนะคะ เออ ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อเราก็ขาย ไม่มีคนซื้อเราก็ตากแห้งเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดตัวเนี้ยมันแห้งไวพี่น้องผึ่งลมไว้ในบ้านเนี่ย คืนนึงผ่านไปเนี่ยเห็ดมันแห้งเลยนะคะ อืม แต่ที่เนี้ยถ้าเราจะทำเห็ดสามรสเนี่ยเอาไปผึ่งไว้สักคืนนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอดเนาะ อืม เห็ดสามรสเนี่ยเราจะเราไม่ต้องเอาไปต้มหรือว่าเอาไปไปนึ่งก่อน ทำให้มันสุกก่อนไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเห็ดสามรสเราก็ต้องเอาไปทอดอยู่ดี เราก็เอาผึ่งลมไว้ ผึ่งลมไว้ให้เขาแห้งนะคะ ให้เขาแบบ เออน้ำไม่มีน้ำอ่ะเว้าง่ายๆคือให้ให้มันกำกามอ่ะพี่น้องเออนั่นเว้าไทยบ่ถ่อง ให้มันกำกามแล้วเราก็เอาไปทอดนะพี่น้องนะอืมมันจะทอดกรอบไวมากเลยนะคะ อันนี้เป็น วิธีการทำเห็ดสามรสของคุณยายฉิม เก็บเห็ดไปก็ เว้าเม้าท์มอยกันไปเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนกันเพราะว่ายายฉิมเก็บเห็ดผู้เดียว <laughs> เก็บเห็ดผู้เดียวอยู่ในป่าพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ดอกสวยๆมันก็ยังสวยอยู่จ้ะนี่เหลืองๆเนี่ยก็คือขึ้นมาแบบใหม่ๆงามๆเลยอย่างนี้พี่น้อง อืม เก็บไปข้านไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า นี่ ยังสวยอยู่นะคะต้องพยายามดูอะถ้าแบบเนี้ยคือมันมันเน่าแล้วมันฉ่ำน้ำมากแล้วนะคะจะเอาไปต้มก็เอาไปได้นะคะ สำหรับคนที่แบบว่าเอ่อไม่ค่อยมีป่าเห็ดแต่ของยายฉิมเนี่ยป่าเห็ดเยอะยายฉิมก็เลยเก็บเอาแต่ดอกสวยๆ เยอะมากนะคะตรงเวิ้งเนี้ย ไปข้างหน้านู้นน่ะซ่อนอยู่ใต้ใบไม้เต็มเลยนะคะยายฉิมก็จะขออนุญาต เก็บใส่ถังตัดขาเก็บใส่ถังให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราไม่รีบเท่าไหร่ เออเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ยังเก็บได้อยู่อีกเนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะคลิปนี้ก็ยาวๆไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายฉิมด้วยเด้อจ้านี่หน้าตาเห็ดซุปเปอร์โรจะเป็นแบบนี้แหละใครไม่เคยเห็นเนาะ เขาเรียกว่าเห็ดแตรขาส้มคือบางคนเขาเรียกเห็ดดำแต่มันไม่ใช่เห็ดดำนะทุกคนนะเห็ดดำมันจะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกเห็ดดำกันยังไงได้ยังไง เพราะว่าของเขาเป็นสีน้ำตาลเขาไม่ใช่เป็นเห็ดดำ เนาะเออเรียกกันไม่ค่อยจะตรงกับ สภาพเห็ดหรือว่าไอ้นี่เห็ดเท่าไหร่ทาร์ตกันทะเลนนะคะไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะไปเก็บต่อเนาะไม่มอย